Hey boy. Ladies and gentlemen, please welcome Director Season 2!
สวัสดีค่ะ
Hello
สวัสดีค่
ดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่
ะ
ม
ะ
ค่ะต้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตอน ออกแรด
ออกแรดค่ะ
ออกแรดค่ะ
ตอนนี้นะคะออกแรดของเรานะคะ มาออกแรดทริปนี้ที่จังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิมค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่เราจะมุ่งหน้ากันไปที่ไหนคะ
แล้ว
วันนี้นะคะเราจะไปกันที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
หรือตึกลูกเต๋านั่นเองนะคะใช่
ใช่แล้ว
อ้าวไม่ได้ไปวัดเหรอ
แล้ว
มาโอ้ไม่ค่ะ
พอเถอะ
เออ
ไม่ได้ไปนั่ง
อีนี่เข้าไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ฉันนึกว่าไปนั่งฝัดไฮโลกัน
ไม่ใช่
แล้วเธอใส่แว่นทำไม
ฮะ
ใส่แว่นทำไม
เออ
สวย
ไม่จริง
ขอโทษนะคะคุณผู้ชม นี่นางใส่แว่นเหมือนจะนวลนวลนะคะ แต่ถ้านางถอดแว่นแล้ว โบ๊ะเลยค่ะ
สวยจริงๆ สวยมาก แต่เราไม่อยากให้ดู
ใครบล็อกตาให้อะคะ
ฮะ
ใครบล็อกตาให้
เพื่อน
แล้วก็มาสายด้วยนะมาสายด้วยบ้านเธอรู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่านาฬิกาปลุกไหมหรือนาฬิกาปลุกอ่ะ
เออ
รู้ แต่มันไม่ปลุก
ก็เธอเป็นคนแบบนี้ไงเธอตื่นสายขี้ช้าตลอดเลยอ่ะ
คุณคะวันนี้ที่เราจะไปกันเนี่ย เราจะไปดูอะไรบ้างคะ
ก็ไปดูญาติเธอหนึ่งคนแล้วแหละ
ย่าอะไรอะ
แต่นะ
คุณป้าลูซี่
<laughs> ซึ่งคุณป้าลูซี่
มีหลานเป็นซูซี่
ยืนอยู่ ซูซี่
รถคันนี้ไม่ใช่รถตู้นะแก
เดี๋ยว
รถตู้ที่รถตู้
ไม่ใช่รถตู้กล้องซูมนั่น
เออ
รถนู่นมีวอด้วยว้าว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 นี่เป็นไงคะ
ว้า
จะซูมป้ายด้วยนะกรุณาอย่าดัง อย่าอายอ้าวหนูไม่ได้อายเลยค่ะหนูแก้ผ้าได้ไหมครับคุณพี่
โอ๊ย
เลิศค่ะ
มึงบอกว่าอย่าดังใช่ไหมแต่
คุณพี่
ออกเยอะเลย
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะถึงตึก
แน่ใจเหรอคะว่าครึ่งทางอ่ะ
เธอรู้ได้ไงเธอรู้ได้ไง
ประมาณนั้น มโนเอง
เออน่ะ
อ๋อนี้
กระเทยที่ดีอย่ามาโน
เป็นประเทศดีอ่ะ อย่ามโนจ้ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกันต่อที่ตึกลูกเต๋าเลยค่ะสำหรับตอนนี้
จ้า แต่อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปคุณพี่นี่คุณพี่คนขับรถตู้
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
คนดีนะ
ทำไมเหรอ
ก่อนขับรถตู้ขับอะไรมาก่อนเธอรู้ไหม
ไม่รู้
มอไซค์
เธอรู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
รับจ้าง
เออ
ฉันรู้ ฉันก็เดาไป
ทำไม
บางทีฉันก็ไม่เก็ตมุกเขาอะนะ
ไม่ใช่ไม่เก็ตฉันเดาฉันกลัวคุณพี่ยิงฉัน
เออ
<laughs> เพราะว่าคุณพี่ทำหน้างุ้ยใส่ฉันหลายทีด้วยการมองมากระจกหลังแล้วทำหน้า อย่างนี้หลายทีแล้วในใจคงคิดว่า
เมื่อไหร่มันจะถึง
อีตุ๊ดเมื่อไหร่มึงจะหยุด
โอเคค่ะงั้นเราหยุดกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อาคารลูกเต๋าเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
Uh-oh. Oh, Pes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 h.
แต่ก่อนอาจจะต้องยอมก็ยอมเธอมาทุกที ไม่เคยมีปลีปาก จะถูกผิดก็ต้องตามก็เดินตามเธอทุกอย่าง เป็นแค่คนอยู่หลังเธอ
มันโบราณมันออกจะโบราณ
โบราณ
มันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอ
Hello และตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ไม่ใช่
ที่นี่มันตึกลูกข่าวเว้ย
ลูกเต๋า
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ
โอ้ย
จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาออกแรดกันที่นี่เองค่ะ
ใช่แล้ว
แต่สำหรับวันนี้นะคะคือ
มีเรื่องโศกเศร้านิดนึง
เรามีเรื่องโศกเศร้านิดนึงค่ะ
นั่นก็คือ
เพราะว่า
ทางพิพิธภัณฑ์นะคะ ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปเก็บบันทึกภาพนะคะ เราจึง
เราเลยใช้น้องๆที่มาชมพิพิธภัณฑ์นี่แหละค่ะ เดินเข้าไปดูให้เรา
โอ้ยจะบ้าเหรอ
ไม่ยุ่งยากขนาดนั้นคือ
ไม่ยุ่งยากขนาดนั้นค่ะ
แล้ว
และ อะไรคะอะไรฉันงง
อะไร คุณก็ไปต่อสิคะ
ไม่มีอะไรต่อแล้วยังไงเราก็นะคะ
ค่ะ
ไปชม
ตากล้อง
ภาพที่เราเก็บมาแล้วตอนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมยังไม่จบ
สวัสดีทำไม
สวัสดีทำไมสวัสดีทำไม
เชิญไปชมได้เลยค่ะ
ไปชมได้เลยค่ะ
ไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตาม เพราะเราจะเคียงกันไปประวัติศาสตร์ที่แล้วมาจะถูกจดบันทึกใหม่ คงไม่มีอย่างนั้นอีก
มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจ
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน ไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย สองเราจะช่วยกัน ช่วยกันเปลี่ยนมันใช่ไหม สองคนจะเคียงคู่ไป ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย
สวัสดีค่ะ ม พบกับ นางงามวัดดอน <laughs> ในช่วงภาษาเทย ภาษาเทพ วันนี้ขอเสนอคำว่า มโน มโนคืออะไรคงจะงงกันซีหมีค่ะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เขาฮิตคำนี้มากๆ ขออธิบายความหมายเลยนะคะ ว่าคิด จินตนาการ เพ้อฝัน บอกเลยว่ากระเทยทุกคนเป็นแบบนั้นทุกคนค่ะ มโนทุกคน รวมถึงดิฉันด้วย เรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันค่ะ คือว่า <laughs> ตอนนี้ น้องมีนคบกับพี่แท็กพระรันยูอยู่อะค่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ดี นั่นแหละที่เขาเรียกว่ามโน เพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้ กระเทยที่ดี อย่ามโน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายการบินแอร์อีแรงกับดิฉัน แอร์แต่ค่ะ
ดิฉันแอร์เตอร์ค่ะ
และดิฉันแอร์สุการค่ะ
เรากำลังบินมุ่งหน้าสู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่อำเภอป่าตองนะคะด้วยสายการบินที่
ค่ะ
TGT 35 26 -37 คูณ 38 นะคะหารออกมาที่เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้นะคะกัปตันของเรานะคะ คือกัปตันเต้ยนะคะ กัปตันจงเกษมนั่นเองนะคะ ที่กำลังบินอยู่ทางหัวทางนู้นและตัวเรา
เครื่องบินบ้าอะไรหัวจะตัวอยู่
หัวเครื่องบินอยู่ทางนู้นและตัวเครื่องบินอยู่ทางนี้นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาที่สุภาพหน่อยก็คือลำนั่นเองค่ะลำมีหลายกิริยาค่ะนั่นก็คือเครื่องบินแล้วก็
รำแบบนี้ใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ นี่ก็เรียกสรรพนามที่แทนว่าลำ
รำค่ะ
มีอะไรนะ มีอะไรสูบเอามาออกมาสูบ
กัญชาค่ะสูบได้เลยนะคะ เมื่อเครื่องขึ้นนะคะ
เครื่องบินเรา
เพื่อกันออกซิเจนนะคะ
ไม่มีเข็มขัดไม่มีอาหาร
ไม่มีถุงยังชีพ
แล้ว
เมื่อเครื่องบินตกตัวใครตัวมันค่ะ
แอร์ก็จะกระโดดร่มหนีค่ะ
แอร์มีร่มแล้วอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
คุณไม่ได้ซื้อเองนะ
ทำไมคะ
คุณไม่ได้ซื้อร่มมาเองนะแอร์ไม่ผิด
ค่ะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับให้สบายเมื่อเครื่องบินตกสวัสดีค่ะ
โน้ต
แล้วก็ถึงช่วงที่สำคัญของรายการเราแล้วนะคะ
กับช่วงนี้เลยค่ะ
Photo Click Right
ค่ะ
ช่วง Photo Click Right ในวันนี้นะคะ เราจะถ่ายรูปคู่กับของวิทยาศาสตร์ข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าเราไปถ่ายข้างในไม่ได้นั่นเอง
ใช่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ภาพจะออกมาสวยไม่สวยก็ต้องลองดูดูกันนะคะ
ต้องดูด้วยว่าในคอนเซปต์ของแต่ละคนว่ามันจะเป็นแบบไหนแต่ให้เลือกของได้แค่หนึ่งชิ้นนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ และคอนเซปต์ในวันนี้ก็คือ
คอนเซปต์นักศึกษากับวิทยาศาสตร์ดีกว่าไหมคะ
ค่ะค่ะ
ด้วยการให้คุณ
เออ
ถ่ายคู่กับกังหันปั่นหน้าคุณ
จะบ้าเหรอ
ค่ะ
เอาค่ะ
เสียเวลา
เดี๋ยว เสียเวลาเราไปดีกว่า
เราไปดูแต่ละคนกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
ฉันถ่ายแล้ว
ไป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 
Hey, come on. Get ready.
That's right. Listen up. Are you ready for this? What you waiting for? Get ready. Yeah. ความเป็นจริงที่ยังไม่มีการพิสูจน์ เธอเองจะสรุปได้ไง ฟังแค่เขาพูดมา ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจา เราเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง อะไรที่มันจริงไม่จริง ได้ยินมาแค่ไหน อะไรที่เขาว่ากันไว้ อย่าปักใจง่ายได้ อะไรที่มันเป็นตัวฉัน ได้ยินมาแค่ไหน ฉันไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากจะเชื่อฉัน
ไอ้เหี้ยกูลืมไปว่ากู เหมาได้
ใต้ก้มนี้ใต้ก้มนี้
เต้ยก้มนี้เต้ยก้มนี้ก้ม เต้ยก้มนี้
ใต้ก้มนี้
เต้ยก้มลงก้มลงก้มก้ม เต้ยตามลงอีกเต้ยตามลง เต้ย ไอ้เต้ยมันออกมาแล้วไอ้เต้ยมันออกมาแล้วนะ
ค่ะและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะโหเสียดายจังเลย
ค่ะวันนี้นะคะพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือ ตึกลูกเต๋านะคะวันนี้เราก็ได้เที่ยวกันอย่างอิ่มเอิบเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีภาพวิดีโอสนุกสนุกเฮฮามาให้ผู้ชมได้รับชมคงไม่ว่าอะไรกันนะคะก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วช่วง
ค่ะ
Photo Click Live เป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็เป็นที่สนุกมากเลยค่ะ ในการถ่ายรูปคู่กับของเล่นวิทยาศาสตร์ในสวนสนุกของเรานะคะ
อ่า
ที่เราถ่ายรูปคู่กันนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ขอย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ใครว่างเพียง1วันเท่านั้นเองค่ะและราคาในการท่องเที่ยวก็ถูกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะถ้าหากว่าเป็นคนปกตินะคะราคา50 บาทนะคะ
คนไม่ปกติคือยังไงคะ
ไม่ปกติ
คนขาเดียวเหรอคะ
ขาเดียว
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อะ
50 บาท
50 บาทค่ะ
เด็ก
เด็กนะคะ20 บาทแต่ถ้าเป็นนักศึกษานะคะก็โชว์บัตรนักศึกษาให้ดูเลยค่ะแล้วก็จะได้เข้าฟรีนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
เขาเปิดวันไหนบ้างอะคะ
เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดทุกวันจันทร์นะคะปิดทำการทุกวันจันทร์นั่นเองนะคะ
ค่ะ ย้ำนะคะ วันจันทร์วันจันทร์ปิด
ค่ะเปิด9 โมงถึง 16 นาฬิกานะคะแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้ว 16 นาฬิกาแล้ว
แล้วรถตู้ก็มาแล้วด้วยไง
รถตู้ก็มาแล้วนะคะ
ฝากรายการของเราด้วยนะคะ รายการออกแรดนะคะ
แรกนะคะ
แล้วก็อย่าลื
รถมาแล้วคุณ
ม
Facebook
เฟซบุ๊กของเรานะคะ เข้าไปกดเป็นเพื่อนในแฟนเพจของเรานะคะ ที่ www.facebook.com/omyimfilm ค่ะ ช่วยมากกว่า 84 คนหรือว่า 80 คนหน่อยค่ะ
รถตู้มาแล้วครับ ฮะรถตู้มาแล้วเอาไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนะคะอาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรืออาคารลูกเต๋าและคณะทีมงานอมยิ้มฟิล์มค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รถตู้มาแล้ว มาเลยค่ะสวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะพี่ไม่ต้องรอ ดูมันกล้องแพนไปแพนไป แพนไปดูนาง ดูนาง เลือกอะไรเลือกอะไรไม่ตรงกับคอนเซ็ปต์ตัวเองเลยเลือกอะไรขัดกับชีวิตตัวเองตลอด
เสียงสวรรค์ค่ะ
เสียงสวรรค์ตรงไหน
นางบอกว่าพอนางตีมันจะกลายเป็นเสียงสวรรค์เลย
ไม่จริงโกหกอย่าก็โหวตอย่าก็แทน
หุบปากได้แล้ว ตอนนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดคลิกด้วยนะคะ
อย่าไปกดค่ะคอนเซปต์นางไม่ได้มาในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เลย เธอมาเธอคิดว่าเธอไปวัดสแกเหรอฮะไปวัดสิงห์เหรอจะไปอะไรตีละครั้งได้ตลอดเวลา คุณนางมี